วันที่ฟ้าของเธอสดใส ตราบที่ไม่ฝนยังไม่พ้นไป ขอเป็นคนคือ
สวัสดีแฟนๆโรจูคิดทุกๆคนนะครับ
ครับ สวัสดีครับ
ก็ใกล้เทศกาลปีใหม่แล้วใช่ไหมครับ ผมก็ขออวยพรให้ทุกๆคนนะครับมีความสุขมากๆนะครับ แล้วก็ขอให้ทุกคนนะครับผิวใสเป๊ะนะครับ ไปกับโรจูคิสนะครับ ช่วงนี้นะครับถ้าใครปาร์ตี้บ่อยนอนดึกนะครับ ก็อย่าลืมบำรุงด้วยโรจูคิสนะครับ จะได้ตื่นมาผิวใสกิ้ง
ครับผมแจมก็ขอให้ทุกคนนะครับมีความสุขมากๆนะครับ ถ้าคิดอะไรขอให้ได้ตามที่ตัวเองหวังไว้นะครับ คิดเงินเป็นเงินคิดทองเป็นทองนะครับ คิดอยากหน้าใสคิดถึงโรจูคิสนะครับผม
แล้วก็มาติดตามนะครับว่าปีหน้านะครับ พวกเรานะครับกับโรจูคิสนะครับจะมีอะไรดีๆ มาให้ทุกๆคนอีกนะครับ
ครับผม Merry Christmas and Happy New Year.
Merry Christmas and Happy New Year!
นึกถึงว่าพบกันทีไรก็เรื่องใหญ่ ถ้ากับไฟถ้าไกลกันใหญ่กันที มากับแมวมากับกันสู้กันทุกทีต่างไม่เคยมีวิธีจะพูดจา นกกับงูหัวลงมาของวงนกเอี้ยง ปล่อยให้เอียงเถียงกันตลอดเวลา เสือกับสิงก็คบกันก็เป็นเจ้าป่าแต่ไม่ยอมจะพูดจาตกลงกัน
กลับก่อนก็ได้